สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับมาพบกับลังที่สองครับนะลังแรกตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับลังที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันกับพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดหลวงปู่มหาศิลานะครับวัดพระธาตุพนมครับที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับนะ พี เอส จี เอ นะครับนะป๋องสุพรรณการันตีนะครับนะรุ่นนี้นะครับนะรับการการันตีจาก พี เอส จี เอ นะครับสมาคมพระเครื่องนะครับนะฮะมาการันตีรุ่นนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ครับลองมาแกะกันต่อนะครับนะอีกหนึ่งลังครับเป็นลังที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันพี่ชายนะครับขออนุญาตแกะให้พี่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ นี่ฮะโอ้โหนะ ความสวยนะครับ ความสวยรุ่นนี้ไม่เป็นรองใครครับตอนนี้ราคาลังขึ้นแล้วนะแต่โชคดีนะครับผมเอามาสองลังฮะนี่เอามาสองลังเพิ่งเดินทางมาถึงอีกหนึ่งลังครับวันนี้นะครับเดี๋ยวนะฮะ มาให้พี่ๆนะฮะได้ลุ้นนะความสวยกันนะครับแต่น้องขออนุญาตเทนะครับแล้วก็เขียนเลขเลยนะครับนะขออนุญาตเทและเขียนเลขให้พี่นะครับนะเดี๋ยว นะทำตารางเหมือนเดิมไว้นะครับนะตารางชุดแรกหมดเรียบร้อยแล้วพี่นะหมดเรียบร้อยแล้วใครชอบเลขไหนรายการไหนนะครับส่วนไปนี้ใบรายการครับนี่ฮะเกจิพุทธาภิเษกพี่นะโอ้โหนะแต่ละเกจินะครับขออนุญาตเทนะครับเพื่อคลุกเคล้านะครับเพื่อคลุกเคล้านะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อ่าโอเคนะครับนะร้อยองค์ร้อยรายการครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเลขครับหนึ่งถึงร้อยนะครับนะเดี๋ยวพี่ชายลองเลือกกันดูนะครับถูกใจองค์ไหนกันบ้างนะครับ ปิดกันเข้ามานะครับปิดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมหาปากกาแป๊บนะครับพี่ ปากกาเมจิกเออ ปากกานี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเลยในกันนะครับนะหนึ่งถึงร้อยนี่ครับหนึ่ง นะครับพี่ชายลองเลือกดูนะ นะครับ สาม สี่นะครับ เลือกกันเลยพี่ชายเลือกกันเลยนะครับ หกนะครับ นะครับ คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมระวังเขียนนะครับเดี๋ยวผมอ่าทำตารางไว้ให้นะครับ นะเลือกกันได้เลยนะครับ นะครับ นี่ฮะ ลังใหม่นะครับลังใหม่นะครับ นะครับใครได้ไปรายการดีๆนะครับนะฮะที่ที่เด็ดเลยนะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรพี่นะ นะครับแต่ก็นะมาแจ้งให้พี่รับชมกันนะครับ หนึ่งลุ้นสองร้อยบาทสองลุ้นสามร้อยบาทพี่นะราคาแบ่งปันครับนะฮะราคาแบ่งปันเบาๆบางๆนะฮะ เจ็ดใช่ไหม ใช่ไหมยี่สิบเจ็ด นะครับ ถูกใจนะครับเลขไหนองค์ไหนนะครับน้องคะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบเก้า สามสิบนะฮะ นะเลขหนึ่งถึงร้อยครับเลือกได้เลยนะครับ นะครับ นะครับรับสิบองค์ผมแถมให้ รับสิบองค์ผมแถมให้นะครับนะเดี๋ยวผมแถมให้สององค์นะครับรับสิบองค์ผมแถมให้สององค์นะ นะฮะสามสิบเก้าเลยปะ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่เอ็ดนะฮะ นะฮะสี่สองเดี๋ยวเขียนให้หมดเลยครับ สี่สิบเก้าแล้วนะฮะ ห้าสิบนะครับจะเขียนทั้งหมดเลยพี่ชายเลือกเลยนะถูกใจองค์ไหน นะครับมีนี้ไม่เป็นไรครับนะฮะ ใครรับสามรุ่นห้ารุ่นแจ้งได้ครับนะรับสามรุ่นห้ารุ่นแจ้งได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิเศษให้นะครับ นะครับรายรับหลายองค์แจ้งได้นะครับนะ หกสองปะผมลืมแล้ว <laughs> ผมจะคุย หกสาม หกสี่นะ หกห้า หกหกครับ นะฮะ นะครับ เก็บได้เก็บนะพี่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่วันนี้ไม่ได้มีโปรโมทอะไรนะ วันนี้น้องมาเขียนนะครับ เลขให้ดูนะครับ เผื่อชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ นะฮะ ถูกเลขใจองค์ไหนลุยกันได้เลยนะครับ เมื่อกี้แปดไหนแปดห้าป่ะแปดหกเนาะ แปดเจ็ด แปดแปด ขอโทษนะครับ ข้ามเลขไหนไปก็นะครับ <laughs> นะครับเก้าสิบแล้วนะครับ อุ้ยครบนะฮะครบนะฮะ โอเค ครบหนึ่งร้อยนะครับนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่พี่ท่านนะครับชอบเลของค์ไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย อ่ะนะครับมาลุยกันพี่นะครับ นะครับตอนนี้กราบขอบคุณพี่ครั้งนะครับขอบคุณมากครับ